สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก้อยจะมารีวิวนะคะ เหรียญรุ่นเพชรสี่แควค่ะ อันนี้นะคะ เอ่อ เหรียญรุ่นเพชรสี่แควนะคะ เป็นผลงานการจัดสร้างของพี่เอกเมืองเหนือนะคะ แล้วก็แกะบล็อกโดยพี่เอกเมืองเหนือนะคะ อันนี้นะคะ ตัวอย่างเหรียญที่ก้อยเอามาให้ดูก่อนนะคะ ก็จะเป็นเนื้ออัมปาก้าซาตินนะคะ เป็นเนื้อ เป็นเนื้อที่แบบว่าเขานิยมกันตอนนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อซาตินนะคะ อันนี้ค่ะ จะได้เห็นรายละเอียดกันชัดเจนเนาะ อ่าดูนะคะ หน้าหลวงพ่อสวยมากค่ะ พี่เอกแกะได้สวยมากเลย แล้วก็พุทธศิลป์ของงานเนี่ยค่ะ สวยมาก ด้านหน้านะคะ ใครที่ชอบหนุมานนะคะ ดูดู ด้านหน้าจะเป็นหนุมานนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูงานเขาละเอียดมากนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระพายนะคะ ไอ้ สวยมากเลยค่ะ พระพายนะคะ ก็ทราบกันดีอยู่ว่าพระพายจะเป็น อ่า เป็นพ่อของหนุมานอีกทีนะคะ จะมีแปดพระกรนะคะ แล้วก็ถือ อ่า ศาสตราวุธนะคะ ครบมือเลยทั้งแปดพระกรเลยนะคะ ด้านหลังสวยมากค่ะ ดูรายละเอียดแกะออกมาได้แบบว่า รายละเอียดแบบสุดยอดมากอะค่ะ เหรียญก็จะแบบเนียนนี่นี่ให้ดูหนา นูนเด้งๆอย่างนี้เลย ใครที่ชอบหนุมานแล้วก็ชอบพระพายนะคะ พระพายก็จะเป็นเจ้าแห่งลมนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูสวยมาก ด้านหน้ากลับมาด้านหน้านะคะ แล้วองค์หลวงพ่อนะคะ องค์หลวงพ่อดูดูหน้า เหมือนมากเลยนะคะ เอ่อ นี่สวยมาก อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะคะ ลงยาจีวรนะคะ เดี๋ยวก็จะทำราคาแล้วก็จะมาแบ่งปันกันนะคะ รุ่นนี้ราคาไม่แพงค่ะ เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวมส่งให้ด้วย เดี๋ยวจะทำราคาแล้วก็จะถ่ายรูปลงให้เลือกกันนะคะ ส่วนเหรียญรุ่นนี้นะคะ เพชรสี่แควนะคะจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ลังนะคะ นี่ค่ะ แต่สวยมากจริงๆค่ะเหรียญนี้เดี๋ยวต่อไปจะรีวิว เดี๋ยวให้ดูเนื้อเงินกัน เนื้อเงินนะคะ อันนี้ก้อยเปิดยกลังนะคะ ลองลอง ได้มาหนึ่งลังนะคะ ก็เลยเปิดทั้งหมดเลยก็จะให้ชม นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะคะ อันนี้เป็นเอ่อเนื้อเงินที่ อยู่ในลังลุ้นนะคะ การันตีเนื้อเงินสองเหรียญ นี่ก็จะได้เป็นเหรียญ เนื้อเงินลงยาลายเสือนะคะ สีส้มแล้วก็ขอบน้ำเงินนี้ค่ะ ดูเนื้อเงินเขานะคะ ลวดลายการแกะบล็อกแบบสวยมากคมมากเลยค่ะ ดูหนุมานนะคะ ใครที่ชอบหนุมานนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ รุ่นนี้ แล้วพิธีดีนะคะ ปลุกเสกแบบว่าพิธีเขาใหญ่ด้วยนะ รุ่นนี้จะปลุกเสก ในพระอารามหลวงของ วัดหลวงพ่อเพชรนะคะที่พิจิตรนะคะ พิธีใหญ่อยู่ค่ะอันนี้ สวยมากนี้เนื้อเงินนะคะเนื้อเงินค่ะ ด้านหลังสวยมากแล้วก็เนื้อเงินอีกเหรียญหนึ่งที่ก้อยได้มาก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาชมพูนะคะ เนื้อเงินรุ่นนี้ที่อยู่ในรังลุ้นนะคะก็จะมีทั้งหมด สองเหรียญนะคะแล้วก็แต่แต่แต่จริงๆทั้งหมดที่เขามีให้ลุ้นน่ะจะมีทั้งหมด ทั้งหมดเจ็ดสีด้วยกันนะคะแต่นี้ก้อยจะได้เป็นเสือส้มกับลงยาชมพูมานะคะอันนี้ถูกใจมากเลยค่ะลงยาชมพูนะคะ นี่สวยมากค่ะเนื้อเงินลงยาชมพูนะคะ การันตีในรังสองเหรียญนี่สวยมากเลยค่ะดูรูปพระพายข้างหลังสวยมากค่ะ แล้วก็เหรียญต่อไปนะคะนี่กำลังฮิตกันตอนนี้นะคะกำลังนิยมหากัน จะเป็นเนื้อแบ็คโรเดียมนะคะสวยมากค่ะดูงานเขา ดูใกล้ๆค่ะ แบ็คโรเดียมนะคะ อันนี้จะมีหนึ่งเหรียญในลังค่ะ เหรียญนี้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวคอยติดตามนะคะเดี๋ยวก้อยจะทำราคาแล้วก็ลงเลขให้ลงเนื้อให้เดี๋ยวถ่ายรูปลงให้นะคะ ราคาทุกเหรียญก้อยจะรวมส่งไว้แล้วนะคะนี่ดูด้านหลังนะคะเนื้อแบ็คโรเดียมสวยมากเลยค่ะเหรียญนี้ นี่ค่ะแล้วต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นเนื้อนวะนะคะนวะรุ่นนี้จะมีในรังทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะคะอันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะคะ นวะก็จะลองจากเนื้อเงินมา นี่ สวยนะคะนวะลายธงชาตินะคะลงยาธงชาติ หนุมานเขาสวยจริงๆเลยนะคะดูหน้าหลวงพ่อเหมือนมากเลยค่ะพี่เอกแกะบล็อกได้แบบว่าสวยมากนะคะ แกะบล็อกเองจัดสร้างเองนะคะนี่สวยมากเลยค่ะนวะเดี๋ยวชมด้านหลังกันนะคะ อืมสวยมากค่ะต่อไปเป็นนวะลงยาแดงนี่เป็นสีสุดฮิตเลยค่ะนวะลงยาแดง นวะลงยาแดงสวยนะคะมีคุยพื้นด้านในด้วยนะคะสวยมาก นี่ค่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะอันนี้เดี๋ยว อ่ารุ่นนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูโค้ดเขาจะต่อโค้ดเนื้ออยู่มุมด้านซ้ายข้างหลังนะคะของเหรียญนะคะทุกเหรียญเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครใครดูเนื้อไม่เป็นนะคะเขาจะมีอักษรย่อนะคะ นอหนูนอหนูอักษรย่อก็จะเป็นนวะนะคะ ถ้าเนื้อเงินก็จะเป็นงองู เราดูแบ็คโรเดียมซิตอกอะไร โอ้ย แบ็คโดแบ็คโรเดียมตอกบอใบไม้นะคะนี่ดูง่ายๆแบบนี้เลย ต่อไปเป็นนวะ นวะเหรียญที่สามจะเป็น ลงยาเสือขาวแบบนี้ ดูการลงยาเสือเขานะ เส้นคมกริบเลยนะคะ งานดีมากค่ะ สวยมากๆนะคะ เพชรสี่แควค่ะรุ่นนี้ นี่ค่ะ สวยมาก ตอกนอหนูนวะนะคะ อันนี้เป็น อ่า ต่อไปเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ โอ้เงาเลยค่ะ อัลปาก้าสวยมากลงยาธงชาตินะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ด้านหลัง ด้านหลังอัลปาก้า เดี๋ยวมาดูโค้ดกัน อัลปาก้าตอกออ่างนะคะ นี่ค่ะ ดู พระพายสวยมากเลยค่ะ นี่อัลปาก้า อันนี้ก็เป็นอัลปาก้าเหมือนกัน อัลปาก้าลงยาฟ้า ฟ้ากับชมพูนะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ด้านหลัง อืม เดี๋ยวขอไปไวนิดนึงนะคะ มีหลายเหรียญมาก ซาติน อันนี้จะเป็นทองประธานค่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นทองประธานนะคะ ไม่ใช่ทองทิพย์เนาะ อ่า สวยมากเลยค่ะ ใครชอบซาตินนะคะ นี่คมๆเลยค่ะ แบบ อืม สวยมาก รายละเอียดแบบชัดเจนเห็นชัดนะคะ ซาติน อันนี้จะเป็นทองประธานซาตินไหนมาดูตัวย่อกันนะคะ ตัวย่อเขาจะ เอ่อ ทองประธานจะเป็นทอทงนะคะ อันนี้คือตัวย่อของทองประธานดูด้านหลังหนุมาน เอ้ยไม่ใช่หนุมาน อันนี้เป็นพระพายนะคะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆนะรุ่นนี้ ราคาไม่แพงนะคะ จับต้องได้ นี่ อันนี้เป็นทองแดง อือหือ ดูทองแดงเขานะคะ ดูรายละเอียดแบบคม ดูเส้นแบบผิวมากอะค่ะ สวยมาก ทองแดงซาตินนะคะ ด้านหลังทองแดงเดี๋ยวมาดูกันว่าตอกอะไรนะคะ ทองแดง ทองแดงจะตอกดอเด็กนะคะ ทองแดงตอกดอเด็กค่ะ นี่ค่ะ อือหือ สวยจริงๆเลยค่ะ นี่ทองแดงนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นทองทิพย์ค่ะ ทองทิพย์ลงยาธงชาติค่ะ คือทองทิพย์ของรุ่นนี้นะคะ ก็จะสีเหมือนทองคำนะคะ เอ่อ จะสีคล้ายๆสัตตะของ ของรุ่นอื่นๆนะคะ ดูค่ะ สวยมาก ดูงาน ดูลงยา เก็บงานได้ดีเลยค่ะ สวยมากค่ะ ทองทิพย์ ทองทิพย์ตัวย่อของเขาจะเป็น เอ่อ พอพานนะคะ ทองทิพย์เป็นพอพาน สวยนะคะ เหลืองเหมือนทองคำเลย นี่ก็จะเป็น นี่เป็น อันนี้เป็นทองทิพย์เหมือนกัน สวยๆ ลงยาขอบ ใครที่ไม่ชอบลงยาเยอะนะคะ ลงยาขอบนะเหรียญนี้เลยค่ะ ด้านหลังตอกพอพาน พอพานก็คือทองทิพย์ค่ะ นี่สังเกตกันง่ายๆนะคะ ใครที่ดูเนื้อไม่ออกว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ อันนี้ อันนี้ค่ะ เป็นทองทิพย์นะคะ จะเป็นทองทิพย์เขาจะลงยาเจ็ดสีด้วยกันนะคะ เป็นอ่าสีประ ประจำวันเกิดนะคะ ใครเกิดวันอาทิตย์นี่ค่ะ สีแดงสวยๆ สียอดนิยมด้วยค่ะ นี่ค่ะ อ่า ทองทิพย์ค่ะ ก็จะมีสีแดงนะคะ สีเหลือง นี่ แล้วก็สีชมพูค่ะ สีชมพูนะคะ นี่ค่ะ สีเขียวค่ะ เอ๊ะ สี สีเขียวไหมเนาะ สีเขียวนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ แต่เหมือนแบบว่ากล้องก้อยมันทำให้สีเพี้ยนนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวนะ แต่อันนี้จะเป็นสีส้มค่ะ สีส้ม แล้วก็สีฟ้าค่ะ สีฟ้าสวยๆ นี่ค่ะ ลงยาสวยมากเลยนะคะ มีคุยพื้นด้านหลังด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่สีม่วงนะคะ อ่า เจ็ดวันเจ็ดสีนะคะ แล้วอันนี้จะเป็น อ่า อันนี้เนื้ออะไรนะ เดี๋ยวก้อยขอดูก่อน อันนี้เป็นทองทิพย์ค่ะ ทองทิพย์ เป็นงานหน้ากากนะคะ หน้ากากชุบเงิน เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้ากากเงินค่ะ เป็นทองทิพย์หน้ากากเงินนะคะ นี่ค่ะ งานหน้ากาก หน้ากากเขาก็สวยนะ เดี๋ยวดู ดูข้างๆ งานหน้ากาก นี่ค่ะ สวยมากค่ะ มีหน้ากากเงิน แล้วก็นี่ค่ะ ในตัวอย่างหน้ากากนาคนะคะ หน้ากากนาค จากทองทิพย์หน้ากากนาค แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้ากากสองกษัตริย์นะคะ ดูดูจีวรเป็นนาค แล้วก็หน้ากากหลวงพ่อเป็น เป็นเงินนะคะ ต่อไปจะเป็นนี่ค่ะ เนื้อทองแดงชุบเงินนะคะ เนื้อทองแดงชุบเงิน อันนี้จะ อ่า จะมีทั้งหมดนะคะ เจ็ดวันเจ็ดสีเหมือนกัน จะเป็นทองแดงชุบเงินลายเสือนะคะ ก็จะเจ็ดวันเจ็ดสี อ่า สังเกตง่ายๆนะคะ นี่ อันนี้จะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นทองแดงนะคะ สันขอบเขาจะเป็นทองแดง แล้วก็ชุบเงินค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีสีแดง สีเหลืองนะคะ แล้วก็ สีชมพูค่ะ สีเขียวค่ะ อันนี้เป็นสีส้มค่ะ ใครที่ชอบลายเสือนะคะ สีฟ้าค่ะ สีม่วงค่ะ อันนี้มีแถมให้ อันนี้จะเป็นวันพุธกลางคืนนะคะ ใครเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ บูชานี้เลยค่ะ สีดำค่ะ นี่ค่ะ วันพุธสำหรับวันพุธกลางคืนโดยเฉพาะนะคะ ต่อไปเป็นทองแดงนะคะ ทองแดงรมดำค่ะ ตรงนี้ สวยมากค่ะ ทองแดงรมดำหน้ากากนะคะ หน้ากากชุบทองนะคะ อ่า หน้ากากชุบทองค่ะ แล้วก็หน้านี้จะเป็นทองแดงรมดำหน้ากากเงินนะคะ หน้ากากเงินค่ะ สวยสวย สวยทุกเหรียญเลยนะคะ สวยทุกเนื้อเลย นี่ค่ะ อันนี้ทองแดงรมดำหน้ากาก สองเค นะคะ นี่ค่ะ สวยๆ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสัตตะกัน นี่ค่ะ เนื้อสัตตะนะคะ สัตตะจะเป็นสัตตะผิวลุ้งนะคะ ลายธงชาติ สัตตะตัวย่อ เดี๋ยวก้อยจะให้ดู ตัวย่อสอเสือนะคะ สัตตะจะเป็นตัวย่อสอเสือค่ะ สัตตะ อ่า ต่อไปเป็นสัตตะลงยาแดง อันนี้ขอไปไวนิดนึงนะคะ สัตตะลงยาแดงค่ะ สวยๆ สวยมาก นี่สัตตะหน้ากาก อันนี้หน้ากากชุบทอง สวยเหมือนกัน หน้ากากผิวลุ้งนะคะ เอ้ย สัตตะผิวลุ้ง แล้วก็เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวนะ ดูเหรียญไหนดี อันนี้จะเป็นกระไหล่เงินนะคะ กระไหล่เงินเหมือนเนื้อเงินเลยค่ะ มีแค่ เอ่อ เดี๋ยวนะ หนึ่งเหรียญในลังค่ะ อันนี้ กระไหล่เงิน กระไหล่เงินตัวย่อเนี่ยดู ย่อกงนะคะ กงคือกระไหล่เงินเหมือนเนื้อเงินมากเลยค่ะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเนื้อ สองเค นะคะ เนื้อ สองเค อ่า เงินนาคค่ะ อันนี้ เนื้อ สองเค สวยมาก ข้างหลังเป็นเนื้อนาคนะคะ อ่า อักษรย่อเขาก็จะเป็น สองเค ตอก สองเค อยู่ด้านหลัง นี่ค่ะ เนื้อ สองเค อันนี้ก็เป็นเนื้อ สองเค นี่ค่ะ สวยมาก อันนี้จะเป็นทอง ทองกับเงินนะคะ เนื้อ สองเค นี่ค่ะ ก็ สองเค เหมือนกัน สวยนะคะ ดูงาน สวยมาก เนื้อ สองเค อันนี้ อ่า นี่เป็นเนื้อทองทิพย์ ทองทิพย์ลงยาธงชาตินะคะ เอ้ย เดี๋ยวนะคะ ด้านหลัง อ๋อ ด้านหลังทอธงก้อยพูดผิดค่ะ อ่า จะเป็น จะเป็นทองประธานนะคะ พูดผิดค่ะ ทองประธาน นี่ ตอกทอธง สีใกล้เคียงกันนะคะ ทองประธานค่ะ นี่ค่ะ ทองประธานนะคะ ทองประธาน อันนี้จะเป็นลงยาลายเสือสวยๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวก้อยให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ มันมีเยอะมากเลยนะคะ เพราะก้อยเปิดยกลังมา อันนี้จะให้ดูแบบเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เดี๋ยวดูว่าเหรียญไหน อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินแถมยกลังนะคะ สวยมาก เนื้อเงินแถมยกลัง ลงยาน้ำเงินก็ได้น้ำเงินมานะคะ นี่ถ้าเนื้อเงิน เนื้อเงินจะตอกงองูแบบนี้ นี่ แต่แต่เหรียญนี้ไม่ปล่อยนะคะ ดูเลข เลขเรียงด้วยนะ ห้าหกเจ็ดค่ะ สวยๆค่ะอันนี้ เดี๋ยวให้ดู อ๋อ ลืมให้ดูเหรียญทองแดง เนื้อทองแดง อันนี้ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เนื้อทองแดงยังสวยอะค่ะ เนื้อทองแดงลายธงชาติ เป็นเนื้อ เป็นทองแดงผิวไฟ อ่ะ ตัวย่อเขา นี่ for fun นะคะ ทองแดงผิวไฟ ลงยาธงชาติ อ่า ผิวไฟหน้ากาก หน้ากากก็สวย นี่ดูงานเขาสิ สวยมากเลยค่ะ หน้าหลวงพ่อเหมือนมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทองแดงผิวไฟ เดี๋ยวนะคะ คือเดี๋ยวนะ มันเยอะมากเลย เดี๋ยวก้อยขอ อันนี้เป็นเหรียญอะไร อันนี้สวย เดี๋ยวขอโชว์นิดนึง นี่ค่ะ สวย อันนี้เป็นเหรียญแจกศูนย์จองนะคะ ขนาดเหรียญแจกศูนย์จองเขายังสวยนะคะ เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะ สองเค อ่า โอเคค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ก้อยขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้คร่าวๆนะคะ ถ้ารีวิวทั้งหมดก็คงใช้เวลานานนะคะ เอ่อ เดี๋ยวใครสนใจนะคะ ก้อยจะทิ้งลิงก์ Facebook นะคะ ของก้อยไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าใครสนใจเข้าไปชมในเฟซได้ ส่วน ราคาเดี๋ยวก้อยจะถ่ายรูปลงให้นะคะ ให้เลือกกันพร้อมกับ ลงเลขให้นะคะ ลงเนื้อให้นะคะ จะถ่ายให้ดูแล้วก็เลือกชมได้เลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ